Beatmap ในเกม osu คืออะไร เดี๋ยวมิลีเซ่เล่าให้ฟังครับคำว่า map หรือ beatmap ก็คือชุดตัวโน้ตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเล่นไปตามจังหวะเพลงนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบกับเปียโน map ก็คือแผ่นโน้ตเพลง ที่เราต้องเล่นไปตามโน้ตเพลงนั้นๆ จนจบเพลงสมบูรณ์นั่นเองครับผม beatmap จะมีส่วนประกอบหลักอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง Hit Circle หรือวงกลมกด อันนี้จะเป็น basic แรกครับ แค่เรากดให้ตรงกับวงกลมที่ยุบตัวลงไปตามจังหวะเพลง เปรียบเหมือนการเคาะจังหวะกลองง่ายๆครับ สอง Slider หรือตัวลาก อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยครับ คือการกดค้างแล้วลากเมาส์ไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้จนจบเส้นทาง ส่วนใหญ่จะใช้กับเสียงที่ลากยาวๆ หรือเสียงที่มีทำนองต่อเนื่องครับ สาม Spinner หรือตัวหมุน อันนี้อาจจะเจอไม่บ่อย เป็นการควงเมาส์หรือเมาส์ปากกาให้เร็วที่สุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มักจะโผล่มาในช่วงที่เพลงโหมโรงหรือใกล้จะจบเพลงเพื่อเรียกคะแนนโบนัสครับผม สิ่งที่ใช้บอกความยากของ map ก็คือ Star Rating หรือระบบดาว ซึ่งจะแสดงอยู่ข้างๆชื่อ map ครับ ยิ่ง Star Rating มากความยากของ map ก็จะยิ่งยากตาม เดี๋ยวมิลิเซ่จะแบ่งระดับความยากออกเป็น สาม ช่วงแล้วกันนะครับ ช่วงแรกระดับความยาก หนึ่งถึงสอง ดาว หรือ Easy และ Normal โน้ตในระดับนี้จะใหญ่ ช้า และห่างกันมาก เน้นให้มือใหม่เรียนรู้พื้นฐานเริ่มต้นกันก่อนครับ ช่วงที่ สอง ระดับความยาก สามถึงสี่ ดาว หรือ Hard Intense จะเริ่มมีการจัดวางโน้ตที่ซับซ้อนและเร็วขึ้นนิดหน่อย เป็นช่วงฝึกจังหวะให้คล่องแคล่วขึ้นครับ ช่วงที่ สาม ระดับความยาก ห้า ดาวขึ้นไป หรือ Expert โน้ตในระดับนี้จะเร็วขึ้นจากระดับ สามถึงสี่ ดาวมากพอสมควรครับ จะเริ่มมีจังหวะแปลกๆ เริ่มต้องใช้เทคนิคเฉพาะในการเล่นมากขึ้นครับผม ในความยากระดับนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้เล่นที่มีความชำนาญในเกม osu พอสมควรแล้วครับ เคล็ดลับสำหรับมือใหม่มิดิเซ่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบเล่น map ที่ยากเกินมือเรามากเกินไปครับ แนะนำให้เป็น map พวกอ่าหนึ่งถึงสี่ ดาวไปก่อนดีกว่าครับ ถ้าเราเริ่มคล่อง map ระดับนี้แล้วเราค่อยขยับขึ้นมา ห้า ดาวแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ยังไงก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับ beatmap นะครับ จะเห็นว่ามี beatmap ให้พวกเราได้เล่นหลากหลายระดับเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบ beatmap แบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ Have fun.